ทำไมครูแหม่มจึงไม่ไลฟ์สดผ่านแอปเหมือนอย่างที่คนอื่นเขาทำกันนะคะ เพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยใครๆเขาก็ไลฟ์สด เขาต้องการที่จะไลฟ์สดให้สวยใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ก็จะไลฟ์สดผ่านแอปพลิเคชันต่างๆค่ะ เช่น Prism Live อย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราสามารถ ทำหน้าเราให้สวยให้ขาวแค่ไหนก็ได้นะคะ แต่ครูแหม่มจะไม่ค่อยไลฟ์สดผ่านแอปนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าบางทีอ่ะเราไลฟ์สดผ่านแอปเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของตัวเองนะ คือตัวครูแหม่มเองเป็นคนที่ ไม่ชอบอะไร fake ๆอ่ะ คือตัวเราเป็นแบบนี้ เราอาจจะผิดกับชาวบ้านชาวเมืองเขาเนอะ เพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยคนจะชอบอะไรที่สวยงามใช่ไหมคะ ชอบความสวยงาม ชอบอะไรที่มันแบบ เราทำอะไรก็จะต้องแบบบางทีมันไม่ใช่ตัวตนของเราจริงๆ ไลฟ์สดหรือว่าทำคลิปเนี่ยมันแต่งเยอะจนเกิน ตัวเองก็ทำนะ เคยทำไม่ใช่ไม่ทำนะคะ ทำคลิปวิดีโอ ซึ่งตอนแรกอะครูแหม่มก็ไม่เข้าใจ ก็คิดว่ามันจะต้องแต่งต้องทำสีอะไรเงี้ย พอเราทำไปอะด้วยความที่เราตัวเราเองมักจะมองไม่เห็นนะคะ แต่พอเราย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอนะคะของตัวเองเนี่ยเฮ้ยทำไมเราถึงได้ไปใส่เอฟเฟกต์ขนาดนั้น มันขาวมันเวอร์มันวอกขนาดนั้นนะคะ แล้วครูแหม่มก็เริ่มมาปรับแล้ว เพราะว่าตัวเองไม่ชอบอะไรที่มันไม่ใช่ตัวตนจริงๆของตัวเองนะคะ แล้ว จากที่ครูแหม่มไปเรียนในเรื่องของการค้นหาตัวตนหรือว่า หาความหมายที่แท้จริงเนี้ย อะไรที่เราไม่ชอบแล้วเราทำเนี่ย มันจะทำให้เราอะทำได้ไม่นาน อย่างเช่นการทำออนไลน์ก็เช่นเดียวกัน ครูแหม่มอะ ตอนเข้ามาออนไลน์ในตอนแรกนะ มีความรู้สึกว่าเราอยากจะใช้แค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวทำเงินบนออนไลน์ แล้วครูแหม่มก็ทำแบบนั้นด้วยนะคะ ไม่อยากที่จะต้องใช้โน้ตบุ๊กหรือคอมอะไรให้มันยุ่งยาก แต่ถามว่าใช้บ้างไหมก็ใช้เวลาเรียน แต่ถ้าต้องอัดคลิปหรือว่าไลฟ์สดเนี่ยจะใช้แค่มือถือเครื่องเดียว เพราะว่าเราจะเน้นง่ายๆ แล้วทำเงินได้นะคะ แล้วทุกวันนี้ครูแหม่มก็ยังทำแบบนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ก็เลยอยากจะบอกทุกๆคนว่าทำไมครูแหม่มไม่ใช้แอปพลิเคชันในการไลฟ์สดนะคะ เพราะต้องการความง่ายสะดวกนะคะ ไม่อยากทำอะไรที่มันยุ่งยาก เพราะถ้าเราเริ่มต้นจากอะไรที่มันยุ่งยาก เราจะไม่สามารถทำมันได้ยาวนาน ไอที่เป็นมือใหม่ แล้วรู้สึกว่าการทำออนไลน์มันยุ่งยาก ให้คุณเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณเริ่มได้ก่อน เอาง่ายๆก่อนนะคะ แล้วพอเราทำไปแล้วเนี่ย เราอยากจะไปใส่แอปใส่อะไรแหละ อะไรก็ค่อยเริ่มนะคะ แต่ครูแหม่มก็ได้ใช้แอปบ้าง ไม่ใช้บ้าง แต่ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ใช้เลยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่นะคะ ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์ พิมพ์ว่าเป็นประโยชน์นะคะ ครูแหม่มสอนสร้างธุรกิจความรู้ รับปรึกษาการทำออนไลน์ สอนตัดต่อวิดีโอ สวัสดีค่ะ